นัดเมียโชครถแห่โพสต์แล้ว อ้างคลิปเสียงหลุดในโหนกระแสถึงขั้นปิดคอมเมนต์หลังกลายเป็นกระแสดราม่าเดือดเมื่อบอลเชิญยิ้ม ดอนพัชรกรผู้จัดการบอลและโชคมงคล หรือโชครถแห่พร้อมนัดภรรยาและผู้จัดการมาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา หลังทั้งสองเคยออกรับงานด้วยกัน ก่อนจะเกิดปมแตกหักประกาศไม่รับงานคู่ ก่อนโชคประกาศยกเลิกงาน ห้าสิบ งานทั้งหมดที่ขึ้นร่วมกับบอลเชิญยิ้ม ช่วงหนึ่งของรายการนัดได้เปิดคลิปเสียงสนทนาระหว่างตนเองกับเจ้าภาพที่จ้างงาน โดยบางช่วงบอลมองว่าเป็นการถามในลักษณะชี้นำเจ้าภาพ ก่อนบอลจะฟาดกลับเดือดและถึงขั้นชี้หน้ากลางรายการ แต่สุดท้ายพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยช่วยไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่าย จนยอมออกงานคู่ร้องเพลงทั้ง ห้าสิบ งานต่อ โดยเริ่มจากงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทั้งบอลและโชคได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตร่วมกันอีกครั้ง ล่าสุดนัดภรรยาของโชครถแห่ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก นาโอกิเรน เป็นข้อความขอโทษเจ้าภาพที่มีเสียงหลุดในรายการโหนกระแส โดยนัดระบุว่านัดต้องขอโทษพี่อ้อในกรณีที่มีคลิปเสียงหลุดไปในรายการโหนกระแส ไม่ได้มีเจตนาดึงพี่เข้ามาเกี่ยว และต้องขอโทษที่ไม่ได้แจ้งพี่อ้อก่อน ขอโทษที่ทำให้พี่อ้อเดือดร้อนค่ะ ทั้งนี้โพสต์ล่าสุดของภรรยาโชครถแห่ได้ทำการปิดคอมเมนต์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ